บัดนี้ครั้งที่ ยี่สิบสอง วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าวิชดา โตปิบุญขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแต่องค์พระคลัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออาณา ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ด้วยเถิด บทสวด ชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัชราชัต ชัตตุเทวตาสัพพมังมุริราชัสสะสุนันตุสัทขโมคะลังสเกกเมจรุเปสิริคตเลจันทวิเขวิมาเนทีเประเขจาคาเมตลุวะ นาคะ หะ เนเคหะวัตถุมหิตเขเตกุมาจยันตุเทวาชลวะสะวิสะเนยักขันทะคันทนาคาติรันตาสังคียังมุนิวันสาสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกโลอายัมพันตันตาธรรมสวนกโลอายัมพันตันตาธรรมสวนกโลอายัมพัทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถ ติอะ ทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปรินังปุเรตวาปามิสัพพะปตโตสัมโพนิมตตำลังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถอิตายะสัพพปรินังปุเรตวาปรมิสัพพะปตโตสัมโพนิมตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปรินังปุเรตวาปรมิสัพพะปตโตสัมโพนิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหะระติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุลันเทนะลันทิงปัจจมัคคิคิเตภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสเส ทัสสะหิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหะระติกติละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุลันเทนะ ลันทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหัตเตหิทัสสะ หิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติภ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญยะยัมนูนะมยามปีเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยะมะอุปสังมิกตวาภควันโตสันติเกปันเจคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาตินะมะภะละวาปุริโสสามิชิตังวาปะหังปะตะเสยะปะตะริตังวาปะหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตะลาหิตาภวันโตปุระโตปาตุอหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเอตวาเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังทีทาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกมังคาถาภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวากายาคมา สมาคตาอาคตหะอิมังธรรมสัมยังทักษิตาเยวะอปราชิสักขคัมหิอัตโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกมังอี สันติเกอิมังคาถาภาสิตัลภิกขโวสมาทะทางสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราทีวะเหตยานิคาเหตวาอริยานิรคติปฏิตาติ อัทโขอปราเทวตาภวันโต สันติเกอิมังคาถาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปาขีรังอิทขีรังโอหะจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาพันโตสันติอิมังคาถาภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตานาเสเตคมีสันติปยามุหิงปหายามนุสังเทหังเทวากายปริปุริสันติอัตโข ภควาภิกขุอมันเตสีเยกุเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุเทวตาสันติปติตาโหนติภัท ทขาคตังทัศนายภิกขุสังคัญญาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอนิทัมมันทาอังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาอเหสุเสยยาถาติไมหังเอลา เอตลาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวัตตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติตาภวิสันติเตยาถาปิไมหังเอตลาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิจิตายิส สามิภิกขเวเทวากยานังนามามิเทติสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิติตังสุนาถาสาธุกานามาสิกโรถาสาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัญจันโสริงภควาเอทัทโวจะสิโลกามนุสกัสสามิยัตถากุมมาตถาสิตาเยสิตาสิริขพลังปหิตตาสมหิตาปูถุสิหารวารสินาโอมหังสาพิสมุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปสันนมานาวิราทินโยปัญจสตา สเตตตวาวเนกปิตตวัตเรตโตอมันตยีสถาสาวเกสารเนระเตเทวกกัญญาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเตจะอาคัปปะกามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะ ปาตุละหุงยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกตตะมัทธขุงสหัสสังอาทารันตลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทีสาสัพพาบุตร ดาอาสุงตัจจสัพพะสัพพังอภิยายาวกิตวาจตุมาตโตอมันตยีสถาสาวเคสารเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเยโวหังกิตายีสามิคีราหิอนุปุระโสสัตตสหัสสาวายะขากุมากปิตะ ละวัตตะ วา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตทิโนโมธมานังอวิกามุงภิกุนังสมันติงวานางชาสาหัสสาเขมวัตตายะขานานัตตวหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโมโมธมานังอภิกามุงภิกุนังสมันติงวานางสาตาคีลาติสหัสสายะขานานัตตวหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโมธมานังอภิกามุงภิกุนังสมันติงวานางอิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังอวิกามุงภิกุนังสมันติงวานังเวสามิจาปัญจสตายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังวิกามุงภิกุนังสมันติงวานังกุมพิโรราชคารีโส เวปุตตะสานิเวสยิงพิโยนังสตาสะหัสสังยะขานังปยีรูปาสติกุมพิโรราชคารีโสโสปะคัสสมันติงวานางปูริมันจาทีสังราชาทัตโลปัสสาสติขพพนังอติปติมหาราชายสติโสปุตติตัตตะภะคะโวยเทนามานามหาพลัยที่มันโตชื่อมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังวิกามุวิกุนังสมันติวานังทักษิณันจทีสังราชาวิรูโทตัปปสาสติกุมหานังอติปติมหาราชายสติโสปุตติตัตตะพะโรอิเทนามนามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังอวิกามุวิกุนังสมันติวานังปัญจิมันจทีสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอติปติมหาราชายสัตถิโสปุตติตัตตะภะคะโวอิสนามานามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัตถิโมโมธรรมานังอวิกามุภิกุนังสมันติงวนัง อุตาเรียนอุตรันจทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยะขานัง อาธิปติมหาราชายสัตติโสปุตติตัตตะภะคะโวทนามา นามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัตติโมธรรมานังอวิกามุภิกุนังสมันติงวนัง ปุริมาทีสังทัตโถทักวินาวิรูทักโกปัจฉิมนาวิรูปโขกุเวโรตรังทีสังจตเตมหาราชาสมันตาจตุโลทีสารัตละมนาอังคังสุวะเนกติตะวัตตะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถามายากุเคนดุเวกุนถุวิทูตะวิทูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินนุนิมัทุนิมัทุจะปนาโทโอมอะมัจโยจะเทวสุโตจะมาตลิงจิตตเสโนจะคพโพนโรราชาสโนชโนสโพ อาคูปัญเจติโขสิโขเจวะติมพลูสุยาวัชสาเอเตจันเขจาราชาโนคปะพาสหายะราชุพิโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานังอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหตพกากา กัมพะตาละตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตถาจะอาคูนาคายสัตทิโนเอราวันโนมหานาโคโส ปาคะสมันติงวานังเยราคาราเชสห สาหารันติทิพาทิชาปักขิสุ วิสุทธจักขุเวสายสาเตวนามัชฌะ ปัตตาจิตตาสุปนาติอิติเตสะนามังพยายันตทานาคะราชานามัสสิสุปันนโตเขมะมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะ อุปวะหายันตานาคา สุปันนาสารสารณะมะกังสุพุทธังชิตัง ชิตาวชิระทะเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตะโลวาสะ วัสเสเตอิทิมันโต ยัสสสิโนกาละกัญชาอภิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะ ปะหานาโทนมุจจิงสหสตันจะปริปุตานังสเพเวโรจะ นามกาสันเนอิตวาพลิงเสนางลา หุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขูนางสมันติงวานาง อาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวายโยตะคาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายสัตทิโนทัสเสเททัสหากายาสัพเพนานัตโตหิโนทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโมโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางเวทูจะเทวาหาลีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาปุรกิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตานะขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทาวะลาหากาวะสูนางวาสโวเสโถสักโกปาคาปุริทาโกทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตโตหิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานัง อาถาคูสหาภูเทวา ชาลามัคคีสิขาลิวะ อธิกากาจาโรชาจะอุมาบุภาสิภาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนจากาสุเทยารุจิกาอาคูอาคูวาสาวาเนชิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโมทวานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาคีกับปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติอาถาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายะสินทเสเตทัสสากายาสเพนานาโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตทิโมทมนังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานังสุกาลุมหาลุนาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตามะเขยหาปาโมขาเทวอาคูเทวา วิจักขนาสมาตาหารามิคชามิสกาจยสัตติโนทนยาคาปชุนโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตติโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตติโมธรรมนางวิกามุวิกุนางสมติงว่าเขมิยาสุตายามากันทกาจยสัตติโนคัมพิวากาลามเสโถโชติมานาอาสวานิมาลติ อาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยสัตติโนโมธรรมนางวิกามุวิกุนางสมติงวดัง ทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวายเยนะอาคันจุนเยทันเสทธิสาสหาปวุฒชาติมคีรังโอคะตินะมานาสวานทักเขโมคตลังนาถังจันถังวะอสิตาสิตังสุปมาปรมโตจะบุโตอิทิมโตสหัสสันนกุมาโลติโสจะโสปะคะสมันติวนังสหัสพามโลกานังมหาพามนาทิทิทัติอุปวันโนชุติมันโตพิสมกายโยยัสสติโสทัสเสสอิสราคูปัญเจกสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริตาปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวอภัมมะเกมาลเสนาภิกากันปัสสาหะกันหัสสามัทิยังเอถากันหาถาพัทธาราเคนะพันนวตุโวสามันตาปริวาเลธามาโวมุจิงทโกจิงนางอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปตยิงปารนาตละมหาจัตสานังกตวาเพระวะยะถาปวุสโกเมโถชนะยันโตสวิชุตโกตาโทปัจจุทาวันติสังกุโทอาสยังวเสตจะธรรมสัพพังอายายาวกิตวาจตุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะกปะมังกลุงสุตวาพุทธสัสสะนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมปีเทยุงสัพเพวิจตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโทตันติตาปุเทหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปาละกร นะโมเมพุทธ เตสัสสา รัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสมุทาภูตุงกังคาจะสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิสัยใสเสนะเมรุราช พลนารชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคทานาปีนาคีปีศาจาภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะ สังสิงคีสุธาธานะคุขชาชัยยะชัยยะวรุณะคุขะสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลกันโทชัยยะชัยยะคันคะคนละตุลงสุกะละพุชงสีหะพยัญชนะ จคะทีปาชยชยวรุณะคุขยาตาชินะชิตะชิตะ เนเสนาลี ปุนะ สุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสัตติงสทาชยชยมังคลาชรัญญา พระคันพระ พระวัดเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรภุ ภุชะเตชา ชยชย พัมเนสะ ทัสสนาชยชย ราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชนะนาโควิรุตโกวิรูปักโขจันทิมาละวิอินโทจเวตะเวนะเตยโยจกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาจุโหกุมาโลทะตะรัทะโกอันถาลัสสะมหาเสเทวาสิทธิตาปะสะ อาทโยอิทิโนสาวกาสัพพาชัยยา ชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะละ ปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เตเชนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยยปิดพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปะลาทโยอุโทสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาอิทธคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปลาชโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปลาลโชอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาคณะคะนาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปาลาชโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาปะมะขนามเหสิโนชยันโตพุทธิยามูเลสกยานังนันติวัตเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราเชปาลังเกสิเสปนุโมคะเลอภิเสเกสัพพุสนานังอาคาปโตปโมตติสุนังกตังสุมังคลังสุภาพตังสุตังสุขโนสุบุตโตสุ จาเยสุยิงคำพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปฏิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันเตปทักขิเนเตถัตถะลันทะสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนางยากาจิปัตตะปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวาสาหะ ลาหะกาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเลตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถีวิหารติเชตะวะเน คณากะบินทิกัสสะอาราเมตัตถะโขภควาภิกขุมันเตติภิกขโวเวติภคะพะพระทันเตติเตภิกขุภวันโตปัญจันโสสิงภวาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมานิยามตตาสเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคตังอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญหเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติทเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตาอนุปาทาวาตถาคตานังทิทาวาสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมานิยามตาทเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิพุชตวาอภิสเมตวาอจิคติทัสเสติปัญญาเปติปัญตเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาอุปาทาวาตถาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมานิยามตาสเพนามานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิพุจิตวาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปันทะเปติวิวารติพิภาชติอุตนีกโรติสเพธรรมานัตตาติธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภวันโตปันภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถาอตีตานาคา วาขเมยะนับปักกีกังเขคนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควรพึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถะตีนามปหีนันตังอปันตัจจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมันตัถะตัถะวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิทาทา มะนุคะลูคะเย บุคคลผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเยวะกินจะมาตัปปังโกอัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตตะมะปินติตัง ตังเวพัทธะพัทเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นพี่อยู่ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังฆปัจจปัจเจเวคขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่เป็นขันธ์และไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวว่าเป็นตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนวัสังมยาบวิตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันธปาจากวิญญาณจุนโทเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตาวานินุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพลัน สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจะมลินตะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมลินสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเม อัฏฐสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังธรรม กัมมังสัพเพหิภาเตหิกตังบุญญาโนอโมอนุโมทันตุสุนันตุโพโต เยเทวา อัสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุทิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ ปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยยุปยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนะนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาอนุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันจิ มายะอติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาทินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมเดนะพวันตุปูทิตาโสถิงกโรตวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะพิกโรสารามิกาทานะจะปีอุปสกาคาบาเทสานิคาบาจิอิสราสัพพนภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาพุทธาเยปิจาสัพพวังสังเสชชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปขิจเตสัพเพปิทุกขะ สะกลนตุสังขยังทัตุติรังสตังธรรมโมธรรมัทราชบุคลาสังโฆโหตุสมโควาถายะจะอิตายะจะอามเหระกตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมจรุวุติงสาปาปุเนยธรรมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปาลุโนพุทธศาสเนสัมมาทาวิปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒังปาวายสัตตานังสัมมันติงเนตุเมทเนงมาตาปิตาอัจฉรจังนิจาลกันปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังละกันติสุภาทา เทวตาอุยะโยชนะคาถาทุกขาปัตตาจินีทุกขาพยาปัตตาจินีพยาโสกปัตตาจนีโคการโหตุสัพเพปิปาลโนเอตาวตาจมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติยาทานังทานันตุสัทธายาสิรังรักตุสัพพทาภาวนาปิยตาโหตุขจตุเทวตากตา สุมังคลากาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกันยังพลังอาหารตานันเตชิเชนะรักขันธามามิสัพสัพเพพุทธาปรปตตาปเจยังพลังอาหารตานันเตชิเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจยังพลังอาหารตานันเตชิเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจขยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจยังพลังอาหารตานันเตเชนะรักขันธามามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค ให้ทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยังมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์ทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานเทอญ ขออีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ จงประสาทประสิทธิ์พรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประทุกประการเทอญ